สวัสดีในช่วงบ่ายๆคลายจะเย็นนะคะ อากาศวันนี้ไม่ร้อนเลยนะคะ ฝนไม่ตก แดดก็ รำไรไม่ร้อนมากนะคะ ก็ดีนะคะ วันนี้นำเหรียญมาให้ดูสี่เหรียญนะคะ สองรัชกาลนะคะ เหรียญข้างหน้าเป็นรัชกาลที่ 9นะคะ สองเหรียญนี้ ต่อไปข้างล่างก็เป็นรัชกาลที่ 10นะคะ สองเหรียญข้างล่างนะคะ ตั้งสี่เหรียญก็เป็นเหรียญต่างพ.ศ. กันนะคะ ที่จองเหรียญของรักของหวงนำมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เดี๋ยวกรองเข้าไปไกลๆเลยนะคะ หน้าสุดนี้ก็เป็น พ.ศ. 2559นะคะ ซึ่งเป็น พ.ศ. สำคัญ ที่พ่อหลวง ร.9สิ้นพระชนม์นะคะ ตอนนั้นเดือนตุลาคมนะคะ ก็มีเหรียญนี้อยู่นะคะ 2559 เดี๋ยวจะพลิกให้ดูด้านหลังด้วยนะคะ ต่อไปตัดมาก็เป็น พ.ศ. 2560นะคะ 59 แล้วก็ 60นะคะ ก็เป็น พระพักตร์ของพ่อหลวง ร.9อยู่เลยนะคะเหรียญ สอง พ.ศ. นี้นะคะ พอหลังจาก พ.ศ. 2560 ก็มาเป็น 2561 กับ 62นะคะ ก็เป็นรัชกาลที่ 10แล้วนะคะ ตอนนี้ เหรียญที่ผลิตออกมาก็เป็นรัชกาลที่ 10แล้วนะคะ รัชกาลที่ 9ก็มี พ.ศ. 2559 กับ 60นะคะ ช่วงนั้นเฉพาะเหรียญ 10นะคะ เหรียญอื่นก็ไม่ทราบได้นะคะ เดี๋ยวมาพลิกให้ดูด้านหลังนะคะ เอาเหรียญ 2559ก่อนนะคะ 10 บาทนะคะ ราคา 10 บาท พ.ศ. ก็เห็นชัดนะคะ 2500 โอ้โอ เสียงรถจักรยานยนต์ดังเหลือเกิน ขอโทษนะคะ ขออภัยนะคะ 2559นะคะ เลข 10ไทย เลข 10อาราบิกก็ชัดเจน ประเทศไทยก็ชัดเจน พ.ศ. 2559นะคะ ปีนี้ปลายปีคือเดือนตุลาคมเราสูญเสีย รัชกาลที่ 9นะคะ พ่อหลวง ร.9ไปนะคะ ต่อไป พ.ศ. นี้ก็ ยัง เป็นรูปของพ่อหลวง ร.9เลยนะคะ ด้านล่างเป็นพระเจดีย์สวยงามนะคะ ซองก็ไปดูไกลๆนะคะ พ.ศ. ก็ชัดเจน2560ต่อไปพ.ศ. 2561กับ62นะคะก็เป็นรูป ในหลวง รัชกาลที่10นะคะ ก็ตรวจนะคะ เป็นรัชกาลที่10 2561แล้วก็2562นะคะ ซึ่งนำมาให้ทุกท่านได้รับชมเปรียบเทียบนะคะว่าพ.ศ. 2559ตอนนั้นนะคะ แล้วก็มา2560ก็ยังมีเหรียญที่มีพระพักตร์ของพ่อหลวงร.9อยู่นะคะ2 พ.ศ. นี้ราคา10 บาทนะคะ แต่พอ พ.ศ. 2561กับ62นะคะเหรียญ10 บาทก็เปลี่ยนไป ด้านล่างก็เป็นสัญลักษณ์ของรัชกาลที่10นะคะจะมีตัวหนังสือเล็กๆเลข1กับเลข0เอาไว้นะคะแต่ดูไม่ค่อยเห็นนะคะ ตรงนี้แต่บริเวณนี้จะมีเลข1กับเลข0นะคะตาดูให้ดีนะคะนั่นเอ็นจัดอยู่กัน นะคะเป็นสัญลักษณ์ของเครื่องไม้ ที่เขาสร้างขึ้น นะคะ ใครที่มีแล้วก็เก็บพ.ศ. ติดกันไว้นะคะจะได้เปรียบเทียบเอ็นจัดๆกันนะคะว่า2 พ.ศ. 2559กับ60นี่เป็น พ่อหลวงร.9ของเรานะคะ ต่อไปผมมา61กับ62ก็เป็น รัชกาลที่10นะคะพ่อหลวงรัชกาลที่10นี่ พระมหากษัตริย์รัชกาลที่10ของเรานะคะ ก็ควรจะเก็บไว้นะคะ ให้ครบทั้ง4 พ.ศ. นี้นะคะ สำหรับวันนี้ช่องเหรียญของรักของหวงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาส่งกำลังใจ เสมอมานะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมเหรียญไม่ว่าท่านจะชมช่องไหน ขอให้ท่านมีความสุขในสิ่งที่ท่านชอบนะคะสำหรับวันนี้ก็อำลาทุกท่านไปก่อนนะคะจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ